ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณพี่
เราตอนนี้เรายังอยู่ที่พัทยาใต้อยู่
เมื่อคืนคุณไปทำอะไรมานี่
เห็นหนังมันขึ้นมานอนอยู่ห้องนี่แล้ว
เมื่อคืนคุณไปทำอะไรมา
เออ
เมื่อคืนผมก็นอนอยู่ห้องคือกัน
อ๋อ
นอนอยู่นี่เนาะ นอนอยู่ห้องตัว
โอเคจ้า
ถามแต่คนอื่นเจ้าของในมือ6 โมงเช้าเห็นยังเขามาในโรงแรมไปไหนมา
โอ๊ยขอไปกินเขาว
โอ้ก็ไปกินข้าวเช้าแท้
กินเขาวข่อยก็ไม่ได้กินไง
บอ ว่าจะมาขึ้นไปเห็นเขา6 โมงเช้านะเพิ่นไปใส่มานะ
ผมลงมากินมาม่าครับ
เอ
นี่บอกคนที่ตามตัว
ออันนี้บอกคนบ่จ่ายเงินนั่น
คนมาใจเงินนี่นะเขาเดิน
เช้าเช้าเช้าเอาเข่าเรียนเอาเดี๋ยวก่อน
โอ้ยวันนี้เขาจะเดินทางไปย่างกรุงเทพมหานครพี่น้อง วันนี้เรามีงานอยู่กันที่ร้านอีสานลำเพลินเตาปูนนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยวันนี้เดินเดินแห้งเลยเขาสิว่าอยากนอนสิอยู่นี่
จัด อดเอาครับผม
น้อง
เออสำหรับตัวเนาะ
มื้อนี้ตี 1หอดตี 3พี่น้องค่ะอีสานลำเพลินเตาปูนเด้อพี่น้องตลอดการเดินทางนี่ก็นั่งรถโว้ยคอยรับตลอดทางว่าคนขับรถนี่อุ้ยขับดีครับนี่มีหลีพี่น้องหันไปเบิ่งแล้วหลแล้วครับ เอ้า อ่ะ เราก็ขับดีอีหลีค่ะแล้ว
เออ
บ่เคยห่วงว่าจะเทือเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็กำลังสิออกเดินทางแล้วนะคะแล้วขับรถดีแค่
ไปเก็บผักบุ้งซอยกัน
ว่าหันมันเป็นภาพโลกแต่นี่เรากำลังสิตั้งใจขับรถเด้อพี่น้องค่ะเห็นนี่เนี่ย กำลังสิออกเดินทางแล้วนะคะ ไปเจอกันอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะจ๊ะ
เออ
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องตาฮักตาแพงบ่ลูกๆโตเกียวมิวสิคเด็กๆโตเกียวมิวสิค ตื่นขึ้นมาก็ต้องมีคอนเทนต์ให้แม่ๆเบิ่งเด้จ้าเป็นตาฮักตาแพงเบิ่งยามใดก็ยิ้มนำคือเก่ามื้อนี้ โตเกียวมิวสิคยกขบวนไปเด้พี่น้องยกค่ายไปพู้นเด้ สิว่ายกค่ายก็ได้เนาะก็ไปหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เตาปูนกรุงเทพมหานครเด้ออีสานลำเพลินพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ไปจองโต๊ะไว้เด้อจ้าจองโต๊ะไว้เดี๋ยวมันสิเต็มก่อนโตเกียวมิวสิคไปไสมาไสเต็มตลอดเด้อพี่น้องอย่าไว้วางใจเด้อว่าโอ๊ยตอนแลงค่อยจองก็ได้ไปหน้างานก็ได้มันสิบ่มีโต๊ะนั่งพี่น้อง จองไว้เลยจ้าแม่ๆเอ้ยผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปมาลงคลิปเรียวมาลง อันเฟซลงหยังได้เงินเด้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งโตเกียวมิวสิคได้เงินนำ เอามาลงคลิปลงหยังจั่งซี้แหมพี่น้องผู้ใดกำลังไปเบิ่งโตเกียวมิวสิคก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะพ่อไก่เลาแนะนำดี ดีพี่น้องเลาว่าเบิ่งโตเกียวมิวสิคน่ะเบิ่งแล้วได้เงินนำเลาว่า ให้ถ่ายคลิป โตเกียวมิวสิคลงนำได้เงินอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ตั๋ว ถ่ายลงเบิ่งเด้อได้เงินแท้ได้เงินว่าได้เงินอีหลีได้เงินอีหลอลงคลิป ไปเบิ่งจ้าตอนแลง อยู่ร้านอีสานลำเพลินเตาปูนเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อบัตรจองตั๋ว บ่แม่นซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งไลฟ์สดเดะ ซื้อบัตรจองตั๋ว อยู่ในอั่นร้านอยู่ในร้านร้านอีสานลำเพลินไปจองโต๊ะหั้นว่าเถาะไปจองโต๊ะไว้จองโต๊ะไว้สิได้ นั่งเต้นก็ได้ ยืนเต้นก็ได้ นูทางพี่น้องเอ้ย ไปจองหน้าๆเวทีพู้น สิได้เบิ่งลูกๆเด้งคักๆ สิได้เห็นแดนเซอร์โตเกียวมิวสิคเด้งคักๆ สิพากันกรี๊ดสนั่นเด้อบัดทีนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งไปเบิ่งจ้า ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งอีก เบิ่งจั่งใดก็ม่วนก็มันคือเก่า คันว่าโตเกียวมิวสิคเนาะพี่น้อง